สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับรายการ
หลังอู่พาชิม
หลังอู่พาชิมอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับเมนูหยังครับพี่
ไข่ไข่หลังครับไข่หลังงัวไข่หลัง
ไข่หลังอืมไข่หลังงัว ลวกไข่หลังงัว
ลวกไข่หลัง
แม่นครับนี่ขาดบ่ได้
สะดุ้งสะดุ้ง
สะดุ้งขาดบ่ได้ก็คือแจ่วขมๆครับพี่น้อง
สะดุ้งไข่หลัง
นี่แจ่วขมมือเก่าเพี้ยแท้เนี่ย
แม่น
ขี้ล้วนๆอย่างเดียวมื้อเนี่ย <laughs> แนวดีมาจำขี้กินเบิดพี่น้อง
แนวดีๆก็มาจ้ำขี้กินครับ
นี่มีผักแก้มครับผักแก้มแล้วก็ข้าวร้อนๆครับ
โอ้ คือเก่าล่ะครับ
คือเก่าเลยพี่น้อง อ่ะเสียบๆก่อนสิเสียบๆกันขาเสื้ออย่างน้อยก็เนาะขาเสื้ออย่างน้อย
มามา
ขาเสื้อไม่เอา พอได้
โอ้คือทรงมือสั่นแท้
เอามันกันจะเนาะ
อืม
เอาน้ำตาม
อืมมามาจากหน่อยนะ
อ๋อระดับนี้เอาพอพอได้ตันพอได้นั่น พอได้ลอง
อื ม
<laughs> หาเสื้อซะก่อนตัวก่อนสิเฮ็ดอิหยังเปิดป้องรับรถกันตัวเนาะ โอ้โห หวานชื่นใจ
โอ้
อืม เปลี่ยนแก้วเปลี่ยนแก้วซะก่อนเดี๋ยวจะเป็นสีดราม่าอีกเปลี่ยนแก้ว เออ
เขาเบิดยุคเลยดิ
มันอยู่กันบ่
อืม มีดอก
มีดอกนี่
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนพอได้ทับกันนั่น
อืม
นี่พี่น้อง
โอ้ กินน้ำเปล่าก็เฮ็ดหน้าดีๆได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้
อ่า
โอ้
เห็นตัว
ยุ่งหลายจักหน่อยวะ
ยุ่งไร <laughs> มาครับแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้อง
มาเอาเลยเด้อบาดนี่
เปิดเปิดเปิด
เปิดเลยดิเอา
เปิดไอเปิดเลย
โอ้ คือเก่าเลย ข้าวเหนียว
เขาเนี่ย ไอเปิดก่อนเปิดก่อนผมก็จะเปิด
อืม
เอา
อืม
อะไรยังไงพี่ต้องเปิดก่อนด้วย อืม
อืม
มามาพี่น้อง
สะดุ้งหน่อยหนึ่ง บ่เคยกินได้กินเที่ยแรกเด้นี่ บ่เคยกิน อืม อืม
อืม อืมอืมคือจัง
คือตับเนาะ
ตับตับไก่เนี่ย
อืม
เขาทาอยู่พี่น้อง
คือยังตับไก่เลยครับ
อืมอืม อืมครับ
อืม เอาท่าเอาท่า ได้อยู่
มันนี่ดุกดิกดุกดิกน้อยพี่น้องยุ่งหลาย
โอ้ยุง อัศจรรย์
อืมครับ อ
อืมืเนาะ
ม
อืม
เปิดข้างหลังครับมึง ตับไอ้รสชาติก็ยัง ตับ ตับลวกนะพี่น้อง ตับไก่ลวก
คือกันกับตับไก่เลย
อืม
อืม
กินกับแจ่วขมๆ
แมวก็อยาก
อืม โอ้
เขาปั้นไม่ได้เด้
เหนียวอะไรจีไอ
อืม อืมขอท่าขอท่า
อ่ะ อืม อืม งั้นพักเลยไหมครับ
นี่มันผักสลัดจ้ะ
เอาฮะ เดี๋ยวมึงไง ครับผมว่า หัวนะ พันเลยพี่น้อง กับเพียมผม เขาทายผมว่า
อืม
อืม อืม
เป็นไง
เอาท่าเถอะ ไปเรื่อย
อัดจันนะดิ
เอาให้เอา
อืม
อืม ห่ามันลงไปพักอ่ะ พักมีชีใบห่ามันลงไป อืม
อืม โอ้ยแมวหลงก็ขอกินน้ำ เนาะ หาตอนแซ่บๆให้ตอนหนึ่งเอาเหนียวอืมเอา กิน แล้วไป โอ้เพีย คือตับไก่ดิ
แม่นครับ
กินเข้าไปนี่ แซ่บคือตับไก่ดิ
รสชาติเพื่อน อืม รสชาติคือกันคือกันกับตับ แต่มันก็สิบ่ได้อ่อนปานตับแต่ว่ามัน อ่ารสชาติคือคล้ายๆกันครับ แต่ว่ามันมันความแบบ กรุบกรุบอย่างน้อย
มันไม่เอ็นนะ นี่ มันตรงเนี้ย
มาครับ
เนี่ย
มันมีกรุบกรุบความมันของ ไขมันอืม
ไปซื้อเนี่ยเพิ่นบอกว่าเบิดแล้ว เดี๋ยวได้อันนี้แหละสุดท้ายเพิ่นบอกว่าที่เด็ด นี่เอามาจากตัว
ลองมัน
น้องมึงเนี่ยอะไรบ่เคยกินเนาะ
มาครับ ห้าพี่น้องไปเฮ็ดกิน
อืม
เอ้าอันนี้คือบ่เคยกินแต่ว่าเออห้าพี่น้องไปตัดสินใจซื้อ เออหมู่นี่มันเคยกินมันแซ่บแท้กูไปซื้อก่อนนะจังซี้ ซื้อมาลองพี่น้อง ครับ อืม
อืม
อืม ลูกค้าพี่น้องเลย อ่า
เขาท่าเขาท่า
อืม
โอ้ยแมวหิวน้ำ อืม ถ้ามันบ่มีอะ ตรงเนี้ยมันก็อ่อนดีมันจะบ่กรึบ
นะครับมันบ่เกือบ
อืม
เออมันเป็นไขมันเนาะ
นั่น
เออ
อย่างมันกรึบๆหน่อย
เกือบไปน้อย
ไปได้ก่อนหนึ่ง เดี๋ยวมีมาหั่น
ไปแล้ว
ในในความบ่เคยกิน เลยหั่น ไว้หน่อยพูดล่ะ
มา
สิเบิดแล้ว
ว่าจะ
เดี๋ยวเด้อ
ว่าจะกินมาเบิด
อืม กินไปแล้วมันแซ่บอยู่ตัวละ นะเอาหั่นกันสดๆกันนี่นะ หั่นเลยนี่
ข้าแข็งข้าแข็ง อืมอืม
โอ้ทางคุณกินคักค่ะเลย เนาะ ตอนแซ่บๆกันเลย
เฮายามเฮาลวกเฮาบ่ต้องไปลวกสุกหลายครับพี่น้อง
นี่เพิ่นบอกว่าอันซอยบางๆแล้วแบบ
อืม
ไปลวกจิ้มนะแซ่บเด้
มาครับ คันเฮาลวกหลายมันสิแข็งมันสิแข็งมันสิ
นี่คือตับมันลวกแล้วมันก็แข็งกินบ่แซ่บ
อืมมันแข็งมันสิกินมันมันสิบ่แซ่บมันสิบ่เข้ารสชาติทางนี้มันจะเป็นกรุบๆกรุบๆครับพี่น้อง
อือฮึเหลือไว้อยู่
นี่ควันออกห่วยๆอยู่เป็นกรุบๆ
แต่แต่ผู้เพิ่นขายเพิ่นบอกว่าอันซอยบางๆแล้วก็ลวกจิ้มอะครับแซ่บแล้วนี่มันคันสิลวกจิ้มให้เบิ่งก็คือสิโดนแท้ซั้นเดะ <laughs>
เอาพี่น้อง หาตรงหาเตาอีก
เอามาจั่งซี้ล่ะผมเลยเอาลงหม้อเลย
นะลงหม้อใช่เหรอ
โอ้ มันก็ได้คือกันเดะข้างในยังมีเดียมอยู่เลยนี่
มีย่ำแร่
อืม
อืมอืมอืม
ลองไปซื้อมากินเบิ่งครับแซ่บ
นี่พี่น้องตอนจะใจดุเดือดและสะใจ
อืมอ้าวหั่นมาก็สิเบิดแล้ว
อืมกรุบกรุบ
เฮ้ยเพิ่นแจ้งว่าอั่นกินกับผักนี่มันแซ่บ
มาพันพันพันมัน
อืมมันหิวเอาให้มันแล้วสองตอนแล้ว
ครับยุ่งบ่แม่นหยังดอกยุ่ง
เด้อืมอืม
เยี่ยมเนื้อน้อยๆขอทา
โอ้เนาะมันเป็นสีขาวๆจักหน่อยเด้
ไหน
อืมมันเป็นสีขาวๆอยู่จักหน่อยไหม
ข้าวข้าวเอาข้าวข้าวมันกับเอาเอาล้างข้าวลงมาก่อนเถอะ
อ๋อ เอ อ
สั่งข้าวก่อน ตัวพอดี
ได้สอบกินหมดจีเดียวเนี่ย แน่มื้อนี่
พอได้ หอมได้แก่
อืม
แล้ววันจ้ะ
งั้นบ่ต้องสอบกินแน่แน่มื้อนี่
แม่น
บ่ได้เอิ้นถามกันนะ
ไม่เอิ้นถามกันคันว่าข้าวกับข้าว
อืม
งานข้าว อืม
อืม
โอ้ ว่างเขา สารสกัด
บ้า
สารสกัดแท้จากทงนา
ออกดังฮวนเลย <coughs>
น้องนี่แก้วเต็มปากเลย โอ้พี่น้อง
อืม ได้กินหลายได้น้ำเปล่ายี่ห้อนี้ล่ำดาบเด่น
โอ้ยลำดาบใส่กันเลยนะ
ยิงพ่อเป็นยาด้วย เรื่องกินยังหายใจกัน
เอาพี่น้องโอ้ย
อ๋อบ่เอาหอดแก้วเลย อืม เพิ่นลืมหอดแก้วมันแซ่บหลายอ่ะ
ลืมข้าวลืมข้าว
อืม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 ยุ่งกัน
อืม อ่า อืม
ว่ะเบิดอีเจ้าบ้าแตง
เบิด เขาบ่เคยกินเลยนึกว่าแบบมันบ่แซ่บนี่ไง
แม่น พยานเจ้าของกินบ่
แม่น
ได้
อยากกินบ่เบิด
อืม เนาะ
<laughs> นั่งเบิ่งกันเด้อบัดนี้
เผ็ดอ่ะ เผ็ดเด้อบ่แม่นบ่เผ็ดเด้
อืม
อืม โอ้
อืม คักพี่น้อง
อืม บ่าวแจงเพิ่นว่าเพิ่นบ่กินข้าวเด้มื้อนี้ เพิ่นสิกินน้อยน้อย
หน่อยบ่ได้
เพิ่นสิหยังอะลดความอ้วนนี่ โอ้ พ่อเอ้ย
พอเอ้ยเบิ่งหน่อยคลิปอันบ่แม่นบ่ได้ฮอดสิบคลิปขึ้น <laughs> บ่หวาดบ่ไหว
อืม
ถึงยุ่งบ่เนี่ยโอ้ ตบสะอัน โอ้ตึงไหมเนี่ยตึงไหม
ดึงแล้วเนี่ย
ตึงแล้วดิ
ไปร้อยกินขอไก่นำเพิ่นน่ะหน้าบ้านมานะ
ถ้าเป็นนั่นก็เบิดเบิดอืม
อืม
แต่ว่าก็เข้าท่าอยู่พี่น้อง
ได้การอยู่ครับได้การอยู่
แม่นครับมันก็สิเป็นแบบกรุบๆคือจั่งไอ้
อีกฟีลหนึ่งเลยครับ
แม่นอีกฟีลหนึ่งครับ ตับไก่มันสิคือจั่งตับไก่แต่ว่ามันสิกรุบกว่าตับไก่อยู่หน่อยหนึ่งนะครับ
อืม
คันเราลวกโดนมันก็สิแข็งนะครับลวกพอแบบประมาณกลางๆอะพอครับแบบ มีเดียมแรครับมันก็สิแบบมีแดงนิดหน่อยแต่ก็อร่อยครับ
ขอให้มันจักตอนหนึ่งมันดูตัวมัน อืม
<laughs> นั่นแหละครับนี่ครับทางหลังอู่พาชิมเอามาฝากตอนพี่ฝากตอนน้องครับไข่หลัง
ไข่หลังวัว
ไข่หลังวัวครับพี่น้อง
บ่เคยกินคือกันครับเทื่อแรก
แม่นครับ เทื่อแรกคือกันนะครับบ่คิดว่าแบบเออมันสิกินได้บ่จั่งใดมันสิแซ่บบ่จั่งซี้นะครับปกติทางทีมงานกินก็มีแต่แบบงัวเป็นเนื้องัวเป็นเนื้อจั่งซี้นะครับ
อืม แม่นครับ
เออเป็นจุเป็นหยังซี้แต่อันนี้ก็เลยแบบ เอามาลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่นะครับพี่น้องสนใจอยากไปเฮ็ดกินก็ไปกินลองลองเบิ่งครับลวกพอให้มันแบบพอแบบเนื้อนิ่มๆเด้งๆอย่างเงี้ยครับมันก็สิแซ่บกรุบๆครับเป็นแบบกรุบๆนะครับเอาตอนสุดท้ายเอาให้พี่น้องเบิ่งให้
แม่น
อืม
เนี่ยตรงข้างเทิงเนี่ยมันแบบคล้ายๆตับเลยครับเนี่ย
แม่นครับคล้ายๆตับครับ
ตรงเนี้ย
คล้ายๆตับกินมันสิเป็นอีกฟีลหนึ่งเลยครับเนี่ยแซ่บครับ
คล้ายๆตับไก่
เข้าท่า แม่นครับ มันก็สิแซ่บ นะครับ หลังอูนี่มากินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดนะครับมักคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับกดติดตามนะครับอย่าลืมกดปุ่มอ่ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิได้แบบเวลาคลิปใหม่ๆลงนะครับมันก็สิได้ขึ้นแจ้งเตือนให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
แจ้งเตือนครับ
นี่ละก็สิพยายามเฮ็ดคลิปเวลาว่างก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดคลิปเรื่อยๆครับคลิปเรื่อยๆเมนูก็
เรื่อยๆครับ
แล้วแต่วันนะครับก็สิเมนูแบบสลับสับเปลี่ยนกันแหน่มีเนื้อแหน่มีนั่นมีนี่แหน่
ก็แล้วแต่ที่หาได้
แม่นครับแล้วแต่สิหาได้นะครับมาเฮ็ดให้เบิ่งคันเราเอาซ้ำซากแล้วมันก็สิแบบเออนั่นนี่เราก็แบบเรื่อยๆนะครับมันเราก็สิเอาอย่างอื่นแหน่มาสลับกับจุกับหยังแหน่นะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
เออสลับกับจุกับเนื้อแหน่นะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ
แต่ตามจริงมื้อนี้สิไปซื้ออันนี้เดะ
ไปซื้อจุ
ซื้อเนื้อไปซื้อเนื้อมาเฮ็ดมาเฮ็ดอันลาบเลียด
ไปซื้อเนื้อ เออ ครับผม
อืมเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้า
คลิปหน้านะครับ
กดติดตามมาเลยครับ
กดติดตามไว้คลิปหน้าครับพี่น้อง
สิลาบเลือดให้เบิ่งครับ
เออคลิปหน้าครับพี่น้องคันยาถ่ายพยาธิอันผ่านมาเบิ่งนะครับอยากเข้าเป็นสปอนเซอร์ก็เข้ามาได้นะครับ <laughs> นะครับขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับที่กดติดตามที่เข้ามาเบิ่งนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานหลังอู่ช่างทอมนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ